เค้ารัก เค้าตราตรึงอะไรในตัวของคุณนะคะสามใบนี้พญาสุคีพค่ะ พระพิรุณ พระแม่อุมา เขารักคุณ เขาตราตรึงคุณในใจของเขาเนี่ย อะไรล่ะที่มันไปทำให้เขารู้สึกแบบนั้นนะ ก็สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณน่ะ มันน่าจะเป็น first impression ถ้ามาอย่างนี้ เพราะว่า first impression เขาน่าจะเห็นคุณเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายที่บุคลิกภาพดี สู้กับปัญหา มีความมั่นใจในตัวเอง ดูแล้วมีความเป็นผู้นำ ฝากชีวิตได้ อะไรเงี้ย อันนี้คือมุมมองที่เขามองนะ น่าจะเป็นในเรื่องของ first impression มองว่าคุณทำงานทุกวัน พญาสุคีพเกิดขึ้น คุณทำงานทุกวัน แล้วคุณทำมันอย่างสม่ำเสมอนะ ธรรมชาติของคนที่ทำอะไรอย่างจริงจังสม่ำเสมอ ชีวิตมันประสบความสำเร็จอยู่แล้ว สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณมากที่สุด คือเขามองว่าคุณทำงานคุณไม่เหน็ดเหนื่อยเลยเนาะ คุณใช้ชีวิตคุณไม่เหน็ดเหนื่อยเลย คุณสามารถจัดการกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้ดีในทุกๆอย่าง และเป็นคนที่มีความมั่นคงและทำอย่างต่อเนื่องด้วย เพราะฉะนั้นคนคนนี้เขาแอบคิดแอบชอบค่ะ ถ้ายังไม่ได้คบกันเขาแอบหวังว่าเขาอยากจะคบกับคุณ แต่ถ้าเกิดอยู่ในความสัมพันธ์กันแล้ว ความสัมพันธ์นี้จะค่อยๆพัฒนาไปอย่างช้าๆ แล้วก็มีความมั่นคงกันเกิดขึ้นในคู่ของกันและกันนะคะ